สวัสดีค่ะพบกับอ้อนอีกแล้วนะอย่าเพิ่งเบื่อกัน วันนี้ก็จะมารีวิวโรตีแช่แข็ง เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนถามมาอ้อนมาว่าเฮ้ยโรตีแช่แข็งเนี่ย มันเอามาทำกินได้ยังไงบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด เดี๋ยวอ้อนไปหยิบโรตีแช่แข็งแป๊บนึงนะ อันนี้โรตีแช่แข็งที่อ้อนใช้อยู่ แต่ว่าที่อ้อนใช้อยู่มันจะมี4รสชาตินะ วันนี้อ้อนใช้เป็นงาดำ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้อ้อนก็จะมาทำแบบ2วิธีแบบไม่ใช้น้ำมันกับใช้น้ำมัน คือถ้าแบบไม่ใช้น้ำมันเนี่ยก็คือสำหรับคนที่ไม่ชอบกินแบบกรอบๆนะ อ้อนเอาแบบแรกก่อน แบบแรกง่ายมาก นี่โรตีแช่แข็งอันนี้เป็นงาดำเนาะ มันก็เลยไม่ได้ขาว ไม่แพงด้วยนะ สะดวกต่อการทำกินแล้วก็สะอาดปลอดภัยด้วย ดีกว่าซื้อบางนะ อ้อนมีความคิดเห็นว่าอย่างนั้น ทุกคนรู้นะว่าถ้าซื้อบางจะเป็นยังไง นี่พอ ไม่ยากเลยแค่เอาไปแบบเนี่ย เหมือนอังไฟเฉยๆอะแค่เนี้ย แล้วก็รอสักครู่นะ แต่ที่สำคัญกระทะต้องสะอาด เพราะไม่นั้นจะมีกลิ่นอื่นน่ะติดเข้าไป นี่นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย เพราะว่า โรตีแช่แข็งอะ เหมือนประมาณอารมณ์แบบ ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ แค่มาอุ่นรับประทานเองว่าจะอยากจะทานแบบไหนแค่นั้นเอง คือทำกินบ่อยแล้วไง รสชาติรับประกันไม่ต่างจากบางเลย มันอยู่ที่เราว่าเราต้องการ แบบไหนนุ่มหรือกรอบ นี่ อันนี้สำหรับแบบไม่ใช้น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ วางไว้ก่อน ชิ้นสองอ้อนจะใช้แบบใช้น้ำมันเนาะ ถ้าอยากกินแบบกรอบนะ ใส่น้ำมันเข้าไปค่ะ อันนี้แบบกรอบละ ใช้ใส่น้ำมัน อ้อนเป็นคนชอบกินแบบกรอบเนาะ แต่วันนี้จะรีวิวให้เพื่อนๆ2แบบ คือแบบกรอบก็แบบ ถ้าได้ฟิลคือใช้มือตบเหมือนบางอะแต่มันร้อนไง ไม่ไหว อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ อ้อนหยุดอีก10วัน อาจจะเจอกันอีกหลายเมนูเลยอะ อ้อนลงแล้วนะ นี่ ง่ายมากจริงๆ คือเป็นอาหารที่อีกชนิดที่เหมาะกับการช่วงกักตัวหรือไม่กักตัวก็สะดวกสบายอ่ะ คือเราไม่ต้องไปรู้แบบ เฮ้ยมั่นใจเปล่าว่าบังสะอาดหรือเปล่าเนาะ เริ่มกรอบแล้วอ่ะ อย่างเดิมก็ถ้าจะให้กรอบแบบนั้นเลยก็ต้องใส่น้ำมันเยอะ เหมือนที่อ้อนทำนี่ โอ้จะได้แล้วอ่ะ แป๊บเดียวค่ะ โรตีแช่แข็งก็มีหลายราคาเนาะแล้วแต่อันนี้อิสลามทานได้นะเพราะว่าอ้อนซื้อมาจากคนอิสลามเหมือนกันที่เขาผลิตเลยอันนี้คือที่แหล่งผลิตเลยจะได้ถูกกว่าทั่วไป นี่อ้อนให้ดูใกล้ๆก่อนนะเดี๋ยวอ้อนต้องสะเด็ดน้ำมันก่อน แบบกรอบมันจะมาเป็นแบบนี้นี่ เห็นปะเหมือนน่ะเหมือนจริงๆเหมือนจริงๆ เดี๋ยวพักน้ำมันก่อน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะอันนี้ค่ะอย่างที่อ้อนบอกเปรียบเทียบกันอันนี้แบบไม่ใช้น้ำมันนะคะ อันนี้แบบใช้น้ำมันค่ะจะเหมือนที่บังทอดเลย แค่นี้เองก็เสร็จแล้วแต่ว่าจะเสร็จสมบูรณ์ก็คือ ใส่นมนะคะแต่ว่าวันนี้ที่อ้อนจะไม่ใส่น้ำตาลนะเพราะอ้อนไม่ชอบหวานมาก ใส่เองเลยค่ะใส่เอาตามใจชอบเลย แต่นมไม่ค่อยออกอ่ะขอใส่นมแป๊บนึง อยากใส่เชอร์รี่หรืออะไรก็ได้ตามใจชอบเลย แต่บอกว่ามันเหมือนมาก แผ่นนี้อ้อนจะเลือกใส่นมนะคะนี่ หน้าตาน่ารับประทานมากนะคะ ส่วนจานนี้อ้อนจะเลือกใส่เป็นช็อกโกแลตนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวว่างกินโรตีได้นะคะ วันนี้รีวิวโรตีของออนก็จบลงแล้วนะคะยังไงก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อกันได้นะก็จำได้อยู่เหมือนกันยังไงก็พบกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ออนด้วยเหมือนเดิมนะคะฝากติดตามกันเยอะๆฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักออนด้วยนะคะพบกันค่ะบ๊ายบาย